ไม่มีใครอยากหย่าหรอกเขื่อนว่านึกออกไหม
อ๋อ
เราทุกคน อยากถูกรักอะ ต้องทุบตัวเองอย่างเงี้ยว่าแบบอันนี้ฝันหรือเรื่องจริงวะคืองานแต่งงานที่มันมีความสุขขนาดนั้นชีวิตรักที่มันมีความสุขขนาดนั้นทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ได้อะชีวิตแม่งเฮงซวยชีวิตแม่งยากแต่มีคนที่รักรอเราอยู่ที่บ้าน
อืม
คุณพ่อกับคุณแม่ตัดสินใจมีเขื่อนเพราะว่าพี่สาวเขื่อนเป็นออทิสติก เมื่อคุณแม่ไม่อยู่เราจะอยู่ต่อยังไงอย่างเงี้ยครับ
อู้พูดแล้วขนลุกเลย
ใช่เป็นสิ่งเดียวที่ไม่สามารถ
ใช่
break through แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะมานั่งทำความเข้าใจอบอุ่นและไม่เหมือนกันบางบ้านอบอุ่นในการไม่กอดกันบางบ้านอบอุ่นในการบอกรักกันบางบ้านอบอุ่นในการดูแลกันคำว่าอบอุ่นไม่เหมือนกันนักจิตบำบัดก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่แบบเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้คนสามารถแบบมาเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นครับ
อืม อืม อืม
Hurt people hurt people heal people heal people ขอมีชีวิตอีกหนึ่งวันนะเพื่อไปทำสิ่งนี้เพราะแบบมันทำให้ชีวิตแบบมีความหมายพอเราโตมามันจะมีคำว่าเกลียดมาเกลียดกลับอะ
อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยเหมือนกับเข้าไปถามเลยว่ามาคุยกันหน่อย
ถามยังไงประโยคเปิดของเราเป็นยังไง
ก็คือถามแบบทำอย่างนั้นทำไมมึงทำอย่างนั้นกับกูทำไมตีกันแบบเยอะมากแบบ
มันต้องมีคนถ่ายคลิปไปลง TikTok ไหม
รอดไงไม่มีไง
คือคนงงเยอะมากว่าอ้าวสรุปแต่งงานแล้วหย่าแล้วหรอหรืออะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วมีแฟนกี่คนหน้าคล้ายกันหมดนึกออกไหม
อืม <chuckles>
คือคนล่าสุดเคยไปข้างนอกด้วยกันน่ะแล้วมีคนมาแบบเดินมาแบบอุ้ยชอบรูปงานแต่งมากเลยอย่างเงี้ย แล้วแฟนใหม่แบบลุงแมทก็แบบ ว่าจะบ้าผู้ชายจะรักใครจะนึกออกไหมแต่มึงอย่าลืมรักตัวเองด้วยหมอดู ก็เป็น therapeutic แบบหนึ่งอะครับ
อืม Prime Cast with ปันปันค่ะ